ข่าวแรกของเรานะคะมาเริ่มกันที่การระบาดของโควิด -19 ในบ้านเราที่ตอนนี้กลับมาน่าเป็นห่วงอีกครั้งหนึ่งนะคะล่าสุดก็มี 2 ศิลปินชื่อดังนั่นก็คือกิตจาก Three Man Down แล้วก็เอิ๊ต ภัทรวีออกมาประกาศว่าติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ ต้องงดร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์ The Up Rank ในวันนี้เป็นการด่วนเลยนะคะสำหรับนักร้องเสียงดีกิตกฤษสมาชิกวง Three Man Down ที่ตรวจพบเชื้อโควิด -19 เป็นครั้งที่ 2 ในวันนี้ค่ะโดยต้นสังกัดอย่างจีนแลบนะคะก็ได้ส่งจดหมายขอยกเลิกงานแล้วก็ได้ให้นักร้องหนุ่มเข้ารักษาพร้อมแยกกักตัวตามมาตรการที่ถูกต้องแล้วค่ะขณะที่นักร้องสาวเอิ๊ต ภัทรวีนะคะต้นสังกัดก็ได้ส่งจดหมายแจ้งว่าเนื่องด้วยวันที่ 13 กรกฎาคมเอิ๊ต ภัทรวีมีอาการเจ็บคอค่ะจึงได้ทำการตรวจ ATK แล้วก็พบว่ามีผลเป็นบวกนะคะจึงได้ปรึกษาแพทย์แพทย์ได้ให้คำแนะนำแล้วก็จัดยาให้ตอนนี้ได้เข้ารับการรักษาตัวพร้อมกักตัวตามมาตรการค่ะรวมถึงงดกิจกรรมทุกอย่างหลังจากนี้และเอิ๊ต ภัทรวีได้แจ้งกับผู้ที่ใกล้ชิดที่เกี่ยวข้องให้ได้ทราบแล้วนะคะ